พี่แดงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแก
พี่แดงเที่ยงนี้มีอะไรทานหรือยังคะ
ก็ยังนะอ๋อเที่ยงแล้วเหรอเออหิวเหมือนกันหิวเหมือนกัน
นี่ โอเคหนูมีร้านแนะนำ
อืม
เป็นลูกค้าหนูขายเมี่ยงปลาอยู่ไปลองกันไหม น้ำจิ้มแซ่บมากใช่เมี่ยงปลาเผาพี่
เมี่ยงปลา ขายเมี่ยงปลาออกรถกับแกได้ด้วยเหรอ
สองคันแล้วนะกับสี่ประตูคันนึงแคปคันนึงเนี่ยเห็นว่าจะดูเก่งคันด้วยนะ
เหรอ
ใช่ขายดีมาก
อ๋อ แล้วแบบยังไงต้องแบบลูกค้าต้องมีหน้าร้านสวยๆหรือว่ายังไงหรือว่าแบบไหนก็ได้
ไม่เลยลูกค้าหนูพี่แดงเป็นเหมือนแบบ รถเข็นอะแล้วก็โชว์ปลาแล้วก็ มีเตาย่างแค่นั้นเองอยู่ขายอยู่ข้างทาง
เดี๋ยวพี่จะลองถามดูว่าลูกค้าแกออกรถกับแกง่ายจริงเปล่า
ได้เลยพี่แดงถามได้เลยค่ะไปกันเลย
อืม โอเคอ่ะค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวนี้เอาคันนี้ไปให้ลูกค้าดูด้วยใช่ลูกค้าสนใจ
นี่เหรอ
CHR ตัวนี้
ลูกค้าจะดูด้วย
ใช่ตัวนี้พี่แดงเป็น Toyota CHR เป็นรุ่นไฮบริด ราคาเริ่มต้นเพียง 1,139,000 สวยไหมสวยไหมโฉบเฉี่ยวน่าดู ตัวนี้นะไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ Full LED เลย เพิ่มความส่องสว่างในเวลากลางคืนได้ดียิ่งขึ้นแน่นอนนะคะแล้วก็เป็นระบบไฮบริดด้วยพร้อมตัวนี้กล้องรอบคันเซ็นเซอร์รอบคันหมายความว่ากรณีที่ขับไปปุ๊บเจอสิ่งกีดขวางรถก็ช่วยชะลอเบรกให้ด้วย
ตัวไหนตัวเซ็นเซอร์ชะลอตัวนี้ใช่ไหม
เนี่ยพี่ใช่ค่ะ ใช่เรามีตัวเซ็นเซอร์ให้จับให้พร้อมไฟตัดหมอกให้ร้อยล้อ
ข้างในเป็นไง
ตัวนี้เป็นระบบ Smart Entry ก็คือกุญแจไม่ต้องพกพี่แดงกดปุ่มปุ๊บสตาร์ทไปได้เลยจ้ะ สบายมาก
กุญแจแกอยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ที่ตัว
ใช่กดปุ๊บหนูนี่เปิดได้เลย ค่ะภายในก็เป็นไงพี่แดงทันสมัยสปอร์ต
ดูสวยนะ
ใช่พี่ตัดสีที่ two-tone ให้เข้ากับสมัยใหม่เลย
อืม
จ้ะ
อืม
ลองนั่งดูพี่แดงไปเดี๋ยวไปคันนี้กัน นี่หนูแค่ปุ๊บเหยียบเบรกปุ๊บ
ว่า
ปึ๊บเรียบร้อยเห็นไหม
นี่คือสตาร์ทแล้วเหรอ
ใช่พี่แดงสตาร์ทแล้วค่ะ
เสียงเบามาก
เป็นระบบไฮบริดพี่แดงเงียบกริบถึงเวลาขับเคลื่อนก็เงียบแบบนี้ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ดังเข้ามาเลย ระหว่างที่ขับไปค่ะพี่รถก็จะชาร์จพลังงานไฟฟ้าไปในตัวทำให้ ก็ตั้งแต่เลขไมล์ที่10ขึ้นไปใช่ไหมพี่จะใช้พลังงานไฟฟ้าและทำให้ประหยัดมันมากขึ้นตัวนี้มีป้องกันการออกนอกเลนสมมติพี่แดงอาจจะเผลอเลยหยิบแก้วกาแฟใช่ไหม พวงมาลัยดึงกลับให้อยู่ในเลนของเรา
ดึงกลับ auto เลยเหรอ
ใช่พี่มันจะหน่วงกลับเลยสมมติว่าพี่ขับไปใช่ไหมคะแล้วก็เผลอไปหยิบแก้วกาแฟแป๊บนึงแล้วสายตาไปพวงมาลัยก็หน่วงกลับมาให้ที่เลนของเราคือจะใช้เส้นของถนนนะคะเป็นหลักหรือเจอคันหน้าปุ๊บพลิกมันก็จะหน่วงเบรกให้
เหมือนมันฉลาดกับคนเลยนะเนี่ย
ต่อไปเราคงจะไม่ต้องขับแล้วพี่คงจะเราขับแทนเราแล้วล่ะคันนี้มีโปรให้ฟรีดาวน์ ดาวแบบ
ฟรีดาวด้วย
คนขับไม่ใช้ด้วย เหมือนกับว่ามาถึงปุ๊บขับกลับบ้านไปใช้ได้เลยจ้า
อ๋อแล้วไฟแนนซ์แกเป็นไง
ดีมาก เพราะว่าเขาช่วยในส่วนของแคมเปญไฟแนนซ์ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพเนาะมีอาชีพชัดเจน มีเงินเข้าบัญชีผ่านบ้าง ขอว่าแค่รู้ที่มาของการเงินว่าเงินนี้มาจากไหน สามารถออกได้ทุกรุ่น
ออกง่ายใช้ได้เลยว่างั้น
ถูกต้องเซ็นเช้าผ่านเย็นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
โอเค
เป็นไง
โอเคโอเค
ครบครันของหนูอ่ะ
ไปเถอะหิวข้าวแล้ว
ไปกันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ปลาตัวนี้ประมาณกี่กิโลคะเนี่ยตัวใหญ่มากเลยค่ะพี่นา
ก็ตกประมาณถ้าหากว่าตัวละ160ก็ตกประมาณ90ถึงโล ก็จะมีหลายไซส์ค่ะ
อ๋อ ไซส์นี่คือ160
160จะมี 104 105ถึง200
อ๋อค่ะ ดูแบบปลาแบบเนื้อสดมากๆเลยค่ะเนี่ยแบบน้ำหยดเลยอะ
ใหม่ทุกวันสดทุกวัน
ใหม่ทุกวันสดทุกวันไม่สดไม่ขายใช่ไหมคะ
ใช่เอากลับบ้านไปกินเอง
โห อ๋อเดี๋ยววันนี้จะขอเป็นเมนูยืนกินนะคะพี่นาได้ไหมคะ
ถ้าเหลือแล้ว ได้ค่ะช่วงโควิดต้องยืนกินได้เลยค่ะ
ได้มากันแค่2คนทานได้ค่ะ ตรงนี้คือที่ไหนคะ
ตรงนี้คือคลองถมเลยคลองถมมาหน่อย
ตัว
อยู่ระหว่างคลองถมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอ่างทองนะคะ
ค่ะแยก สี่แยกไฟแดงเลยมาทางเนี้ย
ค่ะ เรามีแบบมี Delivery มีแบบส่งมี LINE MAN อะไรยังไงบ้างคะพี่
เป็น LINE MAN ค่ะส่ง
โห
LINE MAN
ไฮโซมี LINE MAN ด้วยจ้า
ใช่ กินกลางมาได้นะคะ
ลูกค้าส่วนใหญ่ลูกค้าจะบอกว่าพี่มีส่งไหมเพราะช่วงโควิดอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็ไม่เป็นแต่ก็ศึกษาเรื่อยๆก็โอเคตอนนี้ก็
ใช่ไหม
LINE MAN ก็
เลิศ เลิศแล้ว
ระหว่าง การขายทาง LINE MAN ทางโทรศัพท์กับหน้าร้านเนี่ยอะไรที่ไปได้ดีกว่าคะ
หน้าร้านส่วนใหญ่ลูกค้าเขาจะถูกใจตรงที่ว่ามาเขาสามารถเลือกไซส์เองได้
อ๋อ
เลือกว่าจะกินแห้งไม่แห้งได้
ค่ะแล้วแต่ชอบค่ะ
นะ ใช่แล้วเราจะบอกลูกค้าว่าอันนี้จะแห้งไป อันนี้จะสุกใหม่ๆลูกค้าจะชอบตรงจุดนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พี่นาบอกเบอร์โทรนิดนึงค่ะเดี๋ยวเผื่อมีกิ้งจ้างมาสนใจ LINE MAN อะไรเงี้ย
097-172-1544ค่ะว่าน้ำเมี่ยงปลาเผาค่ะ
โอเค
ขอฝากร้านด้วยค่ะ
โอเค
นี่นะคะ
อ่ะ
แบบว่านะ
ฉ่ำมาก
เนื้อแบบ สดและฉ่ำ
เด้งเนื้อเด้งเด้งกว่าหน้า
เด้ง
เด้งกว่าหน้าก็มาแล้วค่ะ
เออใช่เด้งกว่าหน้าก็ปลาแล้ว
อ่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดมะนาวสดมะนาวแท้สดจริงอะไรจริง ผักก็คือแบบว่าหลากหลายก็จะมีแบบผักกาดขาวมีโหระพา
แล้วแต่ชอบ
ผักชีใบยาวใช่แล้วแต่ชอบแบบไหน อ่ะมาหนึ่งสองสาม เนื้อปลาแบบเด้งมาก
อร่อยอ่ะ
อร่อยเอาจริง
พี่นารู้จักกับน้องเกดได้ยังไงคะ
ก็ค่ะตอนน้องเกดมาซื้อปลาแล้วก็ตอนนั้นอยากออกรถก็เลยไม่รู้ว่า
อ๋อ
พอดีน้องเขามาซื้อแล้วก็คุย
มาซื้อปลาก็เลยกลายเป็นคู่ค้ากันเลย
แล้วก็คุยแบบ ค่ะน้องเขา
ใช่
อุ้ย
แนะนำเขาพูดดีเขาก็ให้ดูดูแล้วก็ตลอดมาตั้งแต่คันแรกเมื่อออกรถมา
กี่คันแล้วคะพี่นา
สองคันนี้แหละค่ะ
อุ้ยเชื่อว่าไม่ใช่ราคาคุย
อ่ะเรื่องจริง
บอกมาว่าสองคันต้องมาให้พี่นาช่วยการันตีเขาว่าสองคันจริงไหม
เซลล์จริงเซลล์จริง ใช่
สองคันเลยอะ
ใช่ คันแรกสี่ประต
อ๋อ
ู ที่ว่ามาออกเป็นแคปเพราะว่า เราขนของได้เยอะ
ค่ะ
เพราะว่าสี่ประตูขนของได้น้อยก็เลย
ใช่เลยเปลี่ยนมาเป็นคันนี้
เลยมาเปลี่ยน ใช่
ต้องมองที่เขาเรียกประโยชน์การใช้งานใช่
ถูก
ใช่
ไหมคะ
ให้ตรงโจทย์ของเรา
บางทีไปตลาดไทยวิ่งแป๊บเดียว
ค่ะขออนุญาตนะคะพี่นานี่ซื้อแบบเป็นสดหรือผ่อนคะพี่
ผ่อนค่ะ
ผ่อนใช่ไหมคะเพราะว่าทุกวันเนี่ยดอกเบี้ยถูกเราจะเอาเงินก้อนเราเนี่ย
ค่ะ ใช
ไป่ซื้อทำไมใช่ไหมคะก็เอาเงินก้อนเนี่ยไว้ลงทุนดีกว่าทำมา
อืมค่ะ
ใช่
ค้าขายได้กำไรเยอะนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคันแรกพี่นาดาวไปเยอะเลย
ดอกเบี้ยลดนิดเดียวค่ะนิดเดียวต้องบอกว่านิดเดียวทุกวันนี้ดอกเบี้ยถูกมากนะคะ
พี่นาไม่เคยลืมเกดจริงๆเราอยู่กันมามัน
เกือบ10 ปีแล้วนะเกดตั้งแต่บ้านหลังเก่า
คือก็ ก่อนเดิมคือเกดเป็นลูกค้าพี่นาซื้อปลากินตลอด
ใช่
แต่ต่อมาปุ๊บพี่นาซื้อเกดก็คือนึกถึงเกดตลอดเหมือนกัน
อืม
กี่คันก็โทรหาเกดตลอด
ต้องบอกว่าเป็นญาติพี่น้องไปแล้วแหละ
ใช
ใช่ช่วงห่ลังๆมาก็มีปัญหาเรื่องว่าเพราะว่ามีเรื่องรถเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเกดอันนี้เขาก็จะ take care เราตลอด
ให้คำตอบได้
ค่ะ
เลยอ๋อ
หมดชัดเจนทุกเรื่องราว ดาวศูนย์ดาวน้อยไม่ดาวอยากดาวปรึกษาเกตค่ะทำให้ได้หมดทุกเคสจบ
ทั้งหมดพี่นาการันตีใช่ไหมคะนางพูดถูกเนาะ
การัน
ถามพี่นาเลย
การันตีค่ะ
อ๋อ
คันแรกพี่นาดาวไป หลักแสนคันสองบอกเกตอยากใช้เงินลงทุนอยู่ขอกระบะไปขนของบอกได้พี่นามาเลยใช้เงิน 7,000
ใช่ จริงจริงจริง
พี่นา 7,000 คัน เป็นแคปที่ราคา922นะ
จริง
พี่นาพี่แดง922ใช้เงิน7,000
ต้องบอกว่าเราขายแบบตามความเขาเรียกตามความต้องการของลูกค้าเรายึดความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก
ใช่ ลูกค้า ถูกลูกค้าแจ้งมาแบบเกตจัดให้แบบมันทุกเคสพี่แดงกลับบ้านกัน
อ๋อ โอ้โหทำไมเยอะจังเลยเนี่ย
ซื้อฝากโชว์รูมพี่มันอร่อย
นะ
มันอร่อยจริงๆใช่
อร่อย อร่อยบอกต่อต้องบอกต่อแล้วเนี่ย
เมี่ยงปลาคิดถึงพี่นาซื้อรถโตโยต้าคิดถึงเกดนะคะไป
จ้ารัวๆพี่นาขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้
เยอะมากมายทุกคนรอกินนะคะ ไป